ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 พุทธศักราช 2566 จนถึง 2570 นะครับณพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ชุมชน องค์กร และอำเภอคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุม Knowledge Center of ฉะเชิงเทราศูนย์การเรียนรู้เมืองฉะเชิงเทราอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ก่อนที่จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนั้นได้รับชมการแสดงในพิธีเปิดนะครับหนึ่งชุดนะครับในการแสดง
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นนั้นล้มลงไป ถึงกิ่งก้านที่ลงเราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มันยืนยง คุณพระช่วยดำรงยาก และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในฟ้าธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ รักในหลวงหวงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวันหนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีมาทางไกล มีพระสอนให้เรา ทำดี